วันนี้อยู่กับรวงทองนะเจ้า คืออาหารหลักของคนไทยเฮานะเจ้า แปลงนี้เปิ้นยังบ่ได้เก็บเกี่ยว แต่สุกเต็มตี้นะเจ้า เป๋นสีทองนะเจ้า แต่เปลือกเปิ้นจะมี พันธุ์นี้จะมีสีน้ำต๋าลริ้วๆ อยู่นะเจ้า คนโบราณเปิ้นจะหื้อความสำคัญกับข้าวมากเลยนะเจ้านะ เพราะว่าชุบเลี้ยงชีวิตคนเฮานะเจ้า เวลาทำนา เถิงฤดูทำนา เปิ้นจะมีก๋านฮ้องขวัญข้าวนะเจ้า เปิ้นจะมีหมากกำปูใบ ข้าวปั้นก้วยหน่วย ทำพิธีนะเจ้า ทำพิธีเรียกขวัญข้าวตี้แปลงนาของเปิ้นนะเจ้านะ แล้วก็น้องควาย สมัยเมื่อก่อนบ่ใจ้มีควายเหล็กนะเจ้านะ โอ้โห น้องควายจ้วยไถนานะเจ้า อิดตึงควาย อิดตึงคน เพราะฉะนั้นเปิ้นจะหื้อความสำคัญสำนึกในบุญคุณควาย เปิ้นก็จะทำขวัญควาย ทำขวัญข้าวนะเจ้านะ หันก่อเจ้า โอ้ เปิ้นเป๋นคนตี้กตัญญู ฮู้คุณค่าของควาย ฮู้คุณค่าของข้าวตี้ชุบเลี้ยงเฮามานะเจ้า ทีนี้ข้าวตี้มีคุณภาพนี่ น้ำหนักมันจะดี เม็ดเปิ้นจะเต็งนะเจ้า เม็ดจะเต็มเต็ง ถ้ายิ่งข้าวคุณภาพดี น้ำหนักดี รวงข้าวเนี่ยนะเจ้า งวงข้าวหรือรวงข้าวนี่ก็จะค่อมลงเอี้ย หันก่อเจ้า ค่อมลงอี้ นี่คือข้าวคุณภาพดีนะเจ้า แต่ถ้าข้าวคุณภาพบ่ดีนะเจ้านะ จะเป๋นรา เป๋นหลีบ เป๋นในบ่เต็งบ่หยัง มันจะแข็ง จะจี้โดจี้เดขึ้นตังบนนะเจ้านะ เปิ้นถึงมีกุศโลบาย คนโบราณเปิ้นเปรียบเทียบไว้นะว่า คนดี ดีจากข้างใน ดีจากความคิด ดีจาก mindset ดีจากจิตใจ๋ภายในอะ ถ้าเป๋นคนดีมีคุณภาพนะ จิตใจ๋ก็ดี ขยันขันแข็ง มีคุณธรรม จริยธรรม เป๋นคนดี เป๋นคนตี้เชื่อถือได้ อย่างเงี้ยนะเจ้านะ เปิ้นเปรียบเสมือนข้าวตี้รวงสมบูรณ์ค่อม แล้วก็เปิ้นจะอ่อนน้อมถ่อมตน เปิ้นบ่ทำอะหยังตี้เป๋นก๋านข่มคนอื่นอะหยังอย่างเอี้ยเจ้า เปิ้นจะบ่ทำ เปิ้นจะมีคุณธรรม จริยธรรม เข้าใจ๋ชีวิต เข้าใจ๋สรรพสะเปดอะเจ้า เข้าใจ๋ตั๋วเอง เข้าใจ๋ชีวิต ดำเนินชีวิตอยู่ในร่องในรอย อยู่ในศีลในธรรมอะเจ้า คือเปรียบเสมือนคนดีอะนะเจ้านะ แต่ถ้าข้าวรวงตี้แข็งๆ บ่มีคุณภาพ จะตี้จี้เด จี้เดขึ้นอย่างเอี้ยเจ้า เพราะว่ามีน้ำหนัก ข้าวหลีบ ข้าวเป๋นราอย่างเอี้ยเจ้า จะจี้โดจี้เดขึ้นนี่ เปิ้นเปรียบเสมือนคนตี้ภายในอะ จิตใจ๋ภายใน mindset ความคิด ความอะหยังของเขาบ่ค่อยดีอะนะ บ่ค่อยมีคุณธรรม จริยธรรมนะ เป๋นคนขี้คร้านขี้เกียจ หรือตกเป๋นทาสของสิ่งเสพติดพ่อง เป๋นคนตี้จิตใจ๋บ่ดีบ่งาม วันๆ นึ่งได้แต่กลาง อะหยังประมาณนั้นน่ะ เปิ้นเปรียบเทียบอย่างอั้นเลยเจ้า อันนี้คือเปรียบเทียบคุณภาพของข้าว ข้าวเปิ้นถือว่าเป๋นของสูงนะเจ้านะ ชุบเลี้ยงชีวิตเฮา เปิ้นจึงเปรียบเทียบกับคนดีกับคนบ่ดีนะเจ้านะ เพราะฉะนั้นคนดีหรือบ่ดีนี่อยู่ตี้สำนึกตี้ดี ขัดเกลาได้ ฝึกฝนได้นะเจ้า อย่างเฮาขัดเกลาลูกหลานเฮา หรือตั๋วเฮา พิจารณาตั๋วเก่าตึงวันเลยว่าวันนี้เฮาทำความดีหยังพ่อง เฮาดีอย่างใดพ่อง ใจ้ก่อเจ้า วันนี้เฮาอู้บ่ดีหยังไป กึ๊ดบ่ดีหยังไป เฮาก็ขัดเกลาตั๋วเก่าได้นะเจ้า วันนี้เพจอัญญ่าก็จึงเอารวงทองมาหื้อท่านชมนะ บางท่านก็อยู่ในป่าคอนกรีต อยู่ในเมืองนะเจ้า บ่ได้หันข้าวเหลืองเต็มต้งนะเจ้านะ วันนี้ก็เลยเอารวงข้าวมาหื้อผ่อหื้อชมกั๋นนะเจ้านะ ข้าเจ้าอยู่บ้านนอกบ้านนา อยู่เมืองปานลำปางนะ ตอนนี้ข้าวเหลืองเต็มต้ง บางจุดนี่ก็ โอ้โห เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วเจ้า บางส่วนก็ยังเหลืองเต็มต้ง บางส่วนก็ยังก่ำลังจะเริ่มสุกก็มีนะเจ้านะ แต่แปลงนี่ โห สุกเต็มตี้เลยเจ้า <laughs> จ๋นใบปะเหลืองปะเห้มเลยเจ้า ด้วยความปรารถนาดีจากเพจอัญญ่า ขอบคุณนะเจ้า